ผม Start Family ครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Forsaken ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น coolkid สกิน six seven นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เขาอัปเดตมา ผมก็เล่นเพลินจนเลเวลสามสิบสี่แล้ว แต่ยังไม่ได้ milestone ครับ ทีแล้วทุกคน coolkid สกิน six seven เขาเขาเปลี่ยนท่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย six seven เลย six seven ถ่ายเก็บไว้ดิ ถ่ายรอบ เนี่ย นี่ครับ สกิน six seven พิมพ์พิมพ์ six seven six six เขารีรีเมคสกินนะครับ เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้ six seven six seven เรียบร้อย นั่นแหละ เอาตู้บล็อกเข้ามาละ โอ้สตันสตัน เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้ย ต้องพลังหกเจ็ด เปิดพลังหกเจ็ด ตอนนี้ผมน่าจะแพ้ทุกคน เรียบร้อย โอเคทุกคน ที่ผมเก็บตังค์หมื่นสองพันได้นี่ ผมเก็บมาสามวันนะ วันละสามชั่วโมงนะครับ กว่าจะได้มาเหนื่อยยากมาก และสิ่งที่ผมจะซื้อก็คือจอห์นดูนะ สกินนี้ แต่เงินไม่พอ ขาดอีกแปดพัน ดื่มบ็อกซี่โคล่า อ๋อแล้วเก็บบ็อกซี่โคล่าทำไมไหนมัน skill มีบ็อกซี่โคล่าอยู่แล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาที่ปั่นไฟอ่ะ ป้องกันตัว แล้วปั่นไฟช้าจังเดี๋ยวเราปั่นให้นะเพื่อน โอ้ โอ้อะไรอะไรอะ โอ้ รอให้เพื่อนรับกรรมแทน ก็ผมก็ขอโทษนะครับที่ผมหายไปนานนะ โอเค ผ่านไปครั้งเดียวพอก็ได้ ที่ผมใส่ skin นี่ครับ ตอนที่มันอยู่ในที่ทึบๆมันจะเนียนครับ ที่แบบเป็นสีสีเขียว สีสีฟ้า สีสีเหลืองอะ มันเนียนมากครับทุกคน รับรองโดยผมเพราะว่าตอนนั้นผมหนีหนึ่งคูณหนึ่งผม สามารถหนีด้วย skin Ghost Burger skill Ghost Burger เพราะ skin เนี้ย ต่อไปลองหมุนเลย ยกซ้ายยกขวา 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 โอ้ยผมทำอะไรผิดนะพี่ เอ็นะพี่ นั่นแหละ ดีมากเพื่อน ขอบคุณที่ล่อให้เรานะ ไปละ เพื่อนกำลังหนีอย่าง หนีอย่างแบบ โอ้โห หนีแบบน่าสงสารมาก โอ้ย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  ขอร้องยาย หลบหลบหลบเลยหลบเลย วิ่งหนีไปเลย วิ่งหนีอย่างนั้นแหละ เอาบ็อกซี่โคล่าให้ ไปแล้ว สามสิบวิสุดท้าย ซ่อนตัว ตอนนี้เหลือหนึ่งนาที มันไปเอาสเดียลซัตกี้อะ ส่วนผมก็แบบ ว้าว thank you มากเพื่อน โอ้ย แล้วล่อมาหาเราทำไมล่ะเพื่อน นี่ แปดแปดปิกปิกแปดแปดปิกปิกแปดแปด แปดแปดปิกปิกแปดแปด แปดแปดปิกปิกแปด เต็ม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  เฮ้ย ไม่น่าดื่มเลย วะ ไม่น่าดื่มเลยน้ำยาหินเนี่ย โอเคผมจะเล่นสองชีวิตแล้วกันนะ ซ่อนตรงนี้แล้วกันนะ ผมมันหาไม่เจอหรอก อยู่นู่น วิ่งไปแล้วครับตอนนี้ ไปแล้ว อะไรเนี่ย skin skin ซอมบี้อะ มันต้องพูดแบบซอมบี้ สวัสดีครับผมชูชามนะครับ เออไม่เป็นไรเอาเอาให้ไป ยังปั่นอยู่ด้วย ปั่นไฟให้จบแล้วค่อยไปช่วยเพื่อน
Time for a little fun.
เสียงอะไร อ๋อคูณสอง อี เอ็กซ์ พี เหรอ โอ้โหโคตรเนียน คิชิมามา เพื่อนตุยไปแล้วสองคน ก็
Bring it on.
โอเคเด็ดผมหลุดเองแหละ ผมคงหนีจอยสีไม่ได้ เขาเลยกล่องไว้แล้วเพื่อน ปุ๊บ ให้เพื่อนเลื่อนเหลือน้อยก่อนแล้วค่อยไปช่วย ไปช่วยเดี๋ยวตัวเอง เดี๋ยวตัวเองตายเอง แล้วตุยเอง ฟุบ อ๋อ ฮะ What ผมก็นึกว่ามันไม่โดนแล้วล่ะ มันโดนได้ไง ฮะ มันโดนได้ไง สเปกเตอร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอเคทุกคน จะบรา No
Bring it on.
เสียงอะไร เสียงไอ้นี่พูดเหรอ อ่าเรียบร้อย ตามเพื่อนไปดีกว่า เฮ้ย แล้วรอมาหาเราทำไม
Bring it on.
อ๋อ stab ไม่ใช่ backstab โอ้ ที่มาที่มันมันระทึกใจ เรียบร้อยโดนกูหลอก โดนกูสับขาเป๋ สับขาเป๋ สับขาเป๋ อย่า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 เราขอโทษเราจะไม่ทำอีกแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าทำเราเลย เราเราเราจะไม่ทำอีกแล้ว โอเคครับเรียบร้อยรอด โอเคทุกคนเริ่มละ ผมเห็นนะครับมีคนไอ้ฆาตกรรอบนี้เล่นในจอเกม โอ้ เมื่อกี้ดื่มน้ำมือลื่นเลย โอเคเพื่อนกำลังตก ตกอยู่ที่ใน การต่อสู้ โอเคครับต่อต่อ อ่า stab ไม่ได้ backstab นะ ยอมแพ้แล้วเหรอ หรือว่ากำลังพิมพ์ นั่นแหละ ฮิตบ็อกดีดีบูยับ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  คืออะไรไม่เข้าใจ อุ้ยอุ้ยเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนกำลังตายเพื่อนตกในที่นั่งลำบากเราต้องไปช่วยเพื่อน เรียบร้อยสเต็ปได้แล้ว ฆ่าดิ โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยผมจะตายเลย อ่าเรียบร้อยเกิดใหม่ โอเคผมจะไม่ไปหาเรื่องกับใครละโอเค โอ้มันเป็นอะไรเนี่ย ซอมบี้อะไรเนี่ย ซอมบี้มีอะไรแทงหลังด้วย โอเคครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้ก็มีคนโทรมาหาผมนะ ผมก็เลยบอกว่าไม่ว่างนะ อะไรพิมพ์อะไรกันฮะ เออ ไอหลังพิมพ์อะไรอะไอหลัง ไอหลัง ไอหลัง โอ้ยอ้าอ้ายไอหลัง เราขอโทษไอหลัง ไอหลังอย่าทำเลยอะ โอเคทุกคนผมก็ไม่น่าไปซ่ากับไอหลังกันนะ ไม่น่าไปซ่ากับมันเลยจริงๆ เค เอฟ ซี รู้เลยคนไทย ต้องพิมพ์หกเจ็ด โอเคครับทุกคน ตอนนี้รอบนี้ก็จะเป็นจอยสีนะจอยสีเจสัน นู ว้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอเคทุกคนผมก็ได้ไปย้ายเซิร์ฟมานะ เอ๊ะ อันนี้ใครอะใครอะ เออชาโดมิวเหรอ เออชาโดมิวเหรอ เป๊ะ เป๊ะ เหมือนกันเป๊ะ อันนี้ชาโดมิว สำหรับคนไม่รู้ครับผมเล่นคุกกี้รันนะ คุกกี้รันคิงดอมนะ โอ้ย ไม่ได้เป็น เฮ้ย เนาะเฮ้ย โอเคทุกคนตามต่อไป ผมเป็น เดี๋ยวเตรียมตัวพิมพ์เลย six seven นี่ตัวอะไร อะไรเนี่ย เซิร์ฟใครกันแน่เนี่ย ทำไมกดตีมันช้าจัง อืมฆ่ายากจัดเลย โอ้เรียบร้อย แพ้ โอเคครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมซื้อ skin Yourself ด้วยนะครับ